สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีราคาทองคำมาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ เช็คราคาทองล่าสุดปรับเจ็ดครั้งแล้วสำหรับราคาทองคำเปิดตลาดประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน เปิดตลาดปรับขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยราคาทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บาทจุดยี่สิบแปด สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งในระหว่างวันมีการปรับเปลี่ยนของราคาทองคำ โดยในครั้งที่สอง ปรับลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่สาม ปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สี่ ปรับลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่ห้า ปรับลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่หก ปรับขึ้น ห้าสิบ บาท และในครั้งที่เจ็ด ก็ปรับขึ้นอีก ห้าสิบ บาทค่ะ ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บาทจุดยี่สิบแปด สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบสี่จุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ